กุ้งหั่นยาวหรือหั่นเล็กนะ หั่นยาว โอเค
ดังทั่วโลกเลยนะครับนี่
ตายแล้ว
โอ้ชิ้นใหญ่นะหนานะเนี่ย
จ้ะ
นี่
จ้ะ
ประกบกันสามแผ่นใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อ๋อสามแผ่นเรามาดูกันชัดๆอีกรอบหนึ่งนะสามแผ่นแล้วก็มาหั่นอย่างนี้ อ๋อหั่นเป็นเต๋าพอดีคำ
ครับ
เท่าไหร่ครับอย่างนี้
อย่างนี้แผ่นละสิบบาทครับสามแผ่นก็สามสิบครับ
สามแผ่นก็สามสิบ
ครับ
แต่แผ่นเดียวเราก็ไม่ขาย
ขายเหมือนกัน
ขายเหมือนกัน <laughs> ถ้าอยากซื้อสองแผ่นเราหั่นครึ่งนะครับ
แล้วแต่สั่งครับ
อ๋อแล้วแต่สั่ง
ยาวเล็กใช่ครับ แล้วแต่ลูกค้าเลย
นึกว่าสองแผ่นถ้าสองแผ่นฉันขี้เกียจหั่นฉันหั่นครึ่งเดียว
ฟัง
ถ้าแผ่นเดียวฉันไม่หั่นเลยประมาณนั้นใช่ไหม <laughs> กราบสวัสดีครับทุกท่านครับ ppfoodstory นะครับที่นี่คือนะครับ ปากทางถนนคอนแวนต์นะครับเรียกว่าอยู่ใกล้ๆปากทางกันเลยทีเดียวเดินมาไม่ถึงสิบเก้าก็เจอแล้วนะครับร้านที่เรียกว่าโบราณกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับที่นี่เรียกว่าโบราณสุดๆเลยครับโบราณแม้กระทั่งขายมาสามสิบกว่าปีย่านนี้นะย่านสีลมย่านคอนแวนต์นี้นะครับนี่คือนะครับป้าอ้วนนะครับป้าอ้วนปังปิ้งเตาถ่านโบราณนะเตายังโบราณถ่านก็โบราณนะคนขายไม่รู้โบราณหรือเปล่านะเดี๋ยวเราเข้าไปถามไปสอบถามขายดีสุดๆเลยนะเห็นอย่างนี้ก็เหอะเข้าไปดูพร้อมๆกันได้เลยครับ
เอ๊ะเจอแล้ว คิดว่าไม่แครอท ป้าเอาสามแผ่น กุ้งเอาสองหรือสามลูกแผ่นละสิบบาทครับ ครับ ครับหั่นเล็กตัดขอบไหม ครับ ฮะ ไม่มีนะ สัญญาสองแผ่น จ้ะรอแป๊บ
สวัสดีครับทุกท่านครับ นี่เลยเรามาอยู่ที่เขาเรียกว่าถนนคอนแวนนะ ปากทางคอนแวนเลยมาเจอร้านนี้บอกให้เลยว่า ถ้าใจกลางเมืองแบบนี้หาของโบราณแบบนี้นะ โบราณแท้ๆเลยนะหายากมาก แล้วก็มาเจอที่นี่นะ ผมยืนดูแล้วก็แอบแอบดูมาสักพักหนึ่งแล้ว ไม่หยุดเลยอ่ะ ไม่หยุดเลยนะแล้วทำคนเดียวใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ
ทำคนเดียวเลย
ใช่ครับ
อืม โหนี่เตาถ่านแบบว่าเตาถ่านถ่านจริงๆใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้นี่ แล้วก็ทำยังไงต่อ โอ
ของหนูอีกนานไหมคะ
้
จ้ะ อ่าต้องเจ้าผู้ชายนี่สั่งไว้นี่เสร็จก่อนถึงจะได้ลูก อ๋องั้นหนูไม่เอาแล้วนะคะ จ้าจ้าลูก
โอ้โหคิวยาวจริง
ใช่ใช่
นะ พอดีว่าไม่ใช่อะไรหรอกลูกค้าเขาจะเข้างานไม่ทัน
ใช่ใช่ใช่
อ่านะ เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้เวลาเรียกว่าถนนตรงนี้ เป็นเขาเรียกว่าเป็นออฟฟิศเยอะมาก และพนักงานบริษัทนี้เยอะมาก
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอ่ะบางทีลูกค้าเขาไม่รอนี่ไม่ใช่อะไร เขาจะเข้างานไม่ทัน เพราะว่าร้านนี้คิวยาวนะครับ อืม ย้ายมาดูตรงนี้ อันนี้ทาเนยใช่ไหมแม่
ใช่ครับ
อ่าทาเนยเนาะ โอ้โหขายดีอะไรขนาดนี้ ไม่มีไม่เอาคนช่วยเหรอหรือว่าคนช่วยมาทำให้ช้าลง
เกะกะ
เกะกะ
ใช่ครับ
ผมว่าผมก็ว่างั้นแหละ คนช่วยจะทำยังไงดูเร็วขนาดนี้ถ้าถ้าช่วยแล้วมาทำให้ช้ากว่าก็ไม่เอาดีกว่า <laughs> อันนั้นอะไรครับนั่นน้ำตาล
ใช่ครับ การครับ
อ๋อ น้ำตาล เรียกว่าวักใส่เลยนะ ไม่ใช่ป้ายนะครับทุกคน
ครับ
โอ้ตวักตวักใส่เลย อืม เขาก็จะประกบกันสามแผ่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อสามแผ่นเรามาดูกันชัดๆอีกรอบหนึ่งนะสามแผ่นแล้วก็มาหั่นอย่างนี้ อ๋อหั่นเป็นเต๋าพอดีคำ
ครับ
เท่าไหร่ครับอย่างนี้
อันนี้แผ่นละสิบบาทครับสามแผ่นก็สามสิบครับ
สามแผ่นก็สามสิบ
ครับ
แต่แผ่นเดียวเราก็ไม่ขาย
ขายเหมือนกันครับ
ขายเหมือนกัน <laughs> แหมอุตส่าห์จะนำทางสักหน่อยแม่ค้าก็ยังบอกยังขายอยู่นั่นแหละ เออ
แม่ค้าคนซื่อ
แม่ค้าคนซื่อนะ อ่ะไหนๆซื่อก็ซื่อแล้วขายที่นี่นานยังครับเนี่ย
อ่านานแล้วครับประมาณสามสิบกว่าปีแล้วมั้ง
สามสิบกว่าปีแล้ว โอ้สุดยอดจริงๆตรงนี้เลยไหมสามสิบกว่าปี
ขอบคุณมากค่ะ ใช่ครับปกติขายข้างหน้าใช่ครับ
อืมอยู่ละแวกนี้นะ
จ้ะ
อ่า นี่นะยาวนานมากปังเตาถ่านสามสิบปีใจกลางเมืองนะครับลุยต่อลุยต่อผมก็โยกไปโยกมาอย่างนี้แหละนะครับทุกคน
ดังทั่วโลกเลย
ดังทั่วโลกเลยนะครับนี่
ครับ
โอ้ชิ้นใหญ่นะหนานะเนี่ย
จ้ะ
นี่
ทันแล้ว
จ้ะ
ลูกค้าเยอะทำไม่ทันอีก
ของน้องสั่งไว้สองใช่ไหม จ้ะ เอานะคะ
อืม ผมยืนตรงนี้นะเรียกว่า ร้อนหน้าไปข้างหนึ่งเลยอะทุกคน เห็นไฟอย่างนี้นะไม่ใช่ว่าไม่แรงนะไฟก็แรงนะแต่ก็น่าจะเป็นเตาถ่านมันจะมีความหอมปนเข้ามาในขนมปังนะครับเรียกว่าปังโบราณนะ โอ้โหปลายเนย ปลายเนยโบ๊ะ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 แหม อุ้ยเด็ดมากเด็ดมาก
จ้ะ
เป็นอีกร้านนึงที่ยืนหน้าร้านไม่ได้เลยนะครับ ลูกค้าเยอะนะครับ ต้องมายืนข้างๆอ่าภาพบางมุมอาจจะสวยไม่เท่าหน้าร้าน แต่ข้างๆร้านนี่ก็ได้อรรถรสอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ นี่เลย สุดๆเลยนะครับร้านนี้ สามสิบกว่าปีนะครับ ใจกลางเมือง โอ้ยอย่างนี้เขาเรียกว่าโบราณเลยใช่ไหมขายมานาน
ของแท้เลยครับ
อ่า โบราณเพราะเราขายมานานหรือว่าเป็นปังโบราณ
สองอย่างเลยครับ
ทั้งสองอย่างเลย ตอบเป็นด้วย อืม ทันนะเนี่ยแม่ค้าทันนะเนี่ย อ่าชอบดูตรงนี้แหละครับทุกคนชอบดูตรงหันหันนี่แหละอ๋อสองแผ่นก็มาแล้วนะสองแผ่นยี่สิบบาท ถ้าอยากซื้อสองแผ่นเราหั่นครึ่งนะครับ
แล้วแต่สั่งครับ
อ๋อแล้วแต่สั่ง
ยาวเล็กใช่ครับ แล้วแต่ลูกค้าเลย
นึกว่าสองแผ่นถ้าสองแผ่นฉันขี้เกียจหั่นฉันหั่นครึ่งเดียว
ฟัง
ถ้าแผ่นเดียวฉันไม่หั่นเลยประมาณนั้นใช่ไหม <laughs> ไม่นะครับทุกคนอ่าแล้วแต่สั่งเลยต้องการเป็นพอดีคำเป็นลูกเต๋าก็สั่งได้เลยเนาะ
จ้ะ
อ่าหรือไม่หั่นหรือหั่นยังไงบอกเราได้เลยนะครับ พูดเร็วจริงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ห้าเก้าครับ
เป็นเล่น ห้าเก้าเหรอ
ห้า ห้าเก้าครับ
ไม่คล่องจังอ่ะ
ครับเวลาดีครับ
ลีลาดี <laughs> อืมนี่เดือดปุดๆเลยเนย
พระ พาวานใส่บาตรให้หน่อยพาเดี๋ยวพาไปก่อน
ไม่ใช่ว่าขายอย่างเดียวนะครับตาก็มองพระไปด้วยนะพระมาก็ตักบาตรด้วยนะครับ
ตา
อ่า
เอารบกวนใส่บาตรให้หน่อยครับโอ้ยดูโซดูโซ
นี่นะก็ไปทำเองไม่ได้ก็ฝากไปเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อ่ะขายวันไหนบ้างครับ
เอ่อหยุดวันจันทร์วันเดียวครับ
หยุดวันจันทร์วันเดียวแล้วเริ่มขายตอนไหนครับเนี่ย
เออ หกโมงเช้านี่ครับ
หกโมงเช้ามาจุดเตาใช่ไหม
เริ่ม ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ไปหมดตอนไหนครับ
เก้าโมงครึ่งเนี่ยเก้าโมงเช้าเนี่ยใช่ใช่ครับ
เก้าโมงครึ่ง วันไหนขายดีที่สุดครับ
เอาวันธรรมดาครับ
วันธรรมดา
เอาใครมาก่อนมาหลังลูก สอง สองแผ่นสองถุง
ถ้า ถ้าเสาร์อาทิตย์นี่ ออฟฟิศเขาจะหยุดนะครับ ก็เลยคนจะน้อยลงนะ
จ้า ยาวอีกสองเนาะ
ได้จันทร์อังคารถึงศุกร์ขายดีมากๆ
จ้ะ ใช่ครับ
โอ้ยอย่างนี้นะมีร้านกาแฟอยู่ข้างๆนี่เข้ากันเลย
ครับ โอเคอยู่นี่ครับ
อ่ากาแฟอยู่นั่นเป็นญาติกันไหมล่ะ
ไม่ครับ
นึกว่าเป็นญาติได้โฆษณาต่อ
<laughs> จ้าขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร ร้านกาแฟก็อยู่ข้างๆนะซื้อนี่เสร็จไปซื้อร้านกาแฟข้างๆได้เลย
จ้า จ้า
นี่เรียกว่าสตรีทฟู้ดขนาดแท้ของจริงดั้งเดิมเลยนะครับนี่ ไม่ใช่ว่าเป็นปังโบราณอย่างเดียวนะครับโบราณกระทั่งอายุการขายเลยนะครับสามสิบกว่าปี ตอนนี้ห้าสิบเก้าก็ขายมาตั้งแต่อายุยี่สิบเท่าไหร่นะ
นั่นแหละ
สามเก้า
ประมาณนั้นแหละครับ
อืม
ตั้งแต่ตึกนี้ยังเป็นห้องแถวอยู่
โอ้ตั้ง ตั้งแต่ตึกข้างๆเนี่ยนะ
ใช่ครับเป็นห้องแถวอยู่
โอ้ตึกเจ้าสัวเนี่ยนะ
ใช่ครับ
เป็นห้องแถว
ตึกเนี่ย
โอ้ตอนนี้ตึกสูงแปดสิบชั้นมั้งเนี่ย
<laughs>
<laughs> เขาเรียกตึกอะไรนะ
ไอ้ลิเวอร์ตี้
ตึกลิเบอร์ตี้
จ้ะ
อ่าทุกคนนะครับตรงหน้าตึกลิเบอร์ตี้เลยนะด้านด้านข้างเนาะไม่ใช่ด้านหน้าเนาะแต่เป็นถนนคอนแวนต์
จ้ะ ใช่ครับ
อ่าด้านนู้นน่ะเป็นถนนสีลมนะครับตรงนี้ก็เป็นป้ายที่เห็นไกลๆนู้นนะครับก็เป็น ป้ายถนนคอนแวนต์ก็คือตรงนี้ตรงปากทางตรงทางม้าลายใหญ่ๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยแล้วเดินเข้ามาเลยนะครับ
จ้าลูก
หาตึกคอนแวนต์ให้เจอแล้วก็ร้านค้าที่เขาเรียงรายกันเยอะๆตรงนี้ใช่เลย เดินได้เลยนะครับ เข้ามาก็จะมาเจอสามสี่ร้านก็มาเจอร้านนี้แล้ว ตรงนี้ขายประจำเลยใช่ไหมครับ
ประจำเลยครับ
เอ่อไม่ให้ที่ใครเลย
ไม่ครับ ให้ไม่ได้ครับ สี่ร้อยครับ ครับเมื่อวานเทศกิจก็มาถามหาครับ อันนี้สี่สิบพอ
มีชื่อร้านไหมครับ
ป้าอ้วนครับร้านป้าอ้วน
ร้านป้าอ้วนนะ ไม่มีป้ายแต่มีตัวนะครับอ่าร้านป้าอ้วน
ใช่ครับ ครับ
คนสีลมนี่เขารู้จักหมดเลยไหม
รู้จักหมดครับ
รู้จักหมดเลย
ครับ
อ่า ถ้ามาไม่ถูกก็ถามว่าร้านป้าอ้วน
คอนแวนนี่แหละป้าอ้วนฟังปิด
ปังปิ้งปังเตาถ่านโบราณอยู่ตรงไหน มาได้เลย
จ้ะ จ้ะ
นะป้าอ้วน
จ้ะ
อันนี้คือออเดอร์ที่สั่งใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ กุ้งเอาสองหรือสามลูกแผ่นละสิบบาทครับ ครับ ครับอันเล็กตัดขอบไหม ครับ
หนูขอสับปะรด ถั่ว มะเขือเทศสามอย่าง เอาอยากกินทุกอย่างเอาถั่วสามสิบครับ
สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับ ทุกท่านนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับ
จ้ะ
ผมร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับ
คุณสั่งไว้สามแผ่นใช่ไหม
คลิปหน้านะครับมีร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนอีกนะพี
หั่นเล็กไปแล้วได้ไหม
พี Food Story นะครับจะนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอแน่นอนเลยครับ
ได้จ้ะ จ้ะ ค่ะ
คลิปนี้ต้องกราบอนุญาตลาไปก่อนนะครับ
ขอโทษ
ผมทุกท่านนะครับ ขอขอบพระคุณอย่างสูงอีกครั้งครับผม
ค่ะอันนี้อะค่ะ
สามแผ่นปะคะ
ใช่ใช่ใช่
ซ้าย